เป็นทุกอย่างที่พี่ทอมร้อง
ครับ
ตอนสุดท้ายครับที่ไปโพสต์บนสะพาน
อ่ะ
พี่ทอมใส่เสื้ออะไรสีอะไรใครตอบได้ครับ
ด้านนี้นู่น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 เสื้ออะไรสีอะไรคะ
ด้านนู้นครับ
แหวกหน้าให้พี่เห็นหน่อยลูก
ตะโกนเลยลูก เสื้อสีเขียว
สีเขียวเป็นไงคะ
เป็นยังไงครับพี่ทอม
เฮ้ย เราใส่เหรอวะ
อาจจะเป็นพี่ก้อนคนละคนหรือเปล่าครับ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยืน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 
เกือบแล้วเกือบแล้วเอามาเร็ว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 
เสื้ออะไรสีอะไรคะ สีน้ำตาล
น้ำตาลไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
พี่ทอมเลือกอยากได้คนไหนครับจะให้ตอบเชิญเลยครับ
เราใส่อะไรวะ
พี่ทอมครับอัน
อ๋อ
ตัวเราเอง
นี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เราจำได้แล้วเราจำได้แล้วเราจำได้แล้ว
เรายังจำไม่ได้เลย
เอาคนไหนดี เอาคนนี้ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเอาคนนี้คนนี้คนนี้
สีขาวโอ้ตายแล้ว
สีขาว ชัวร์เหรอ
ด้านนู้นด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไม่ใช่
สีดำเป็นเสื้ออะไร ถูกต้อ
ถูกต้อง
ง
มาเรามีของรางวัล
ของรางวัลนะครับเป็นการสมัครบัตร อิออน โกของเราครับยินดีด้วยครับ
เตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะอนุมัติไวค่ะบอกได้เลยนะคะ
บอกเลยว่าเราใจดีครับ
ครับผม
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
วันนั้นร้อนไหมครับพี่ทอมครับ
ก็ร้อนเหมือนกันฮะวันนั้นไปถ่ายที่
มาเลยค่ะมา
ตอนนี้ปาไป34ล้านวิวแล้วใน YouTube
โอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาดูไม่ดูถือว่าผิด
ครับผม
ตอนนี้มอบให้กับ
อันนี้มอบให้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะรับเลยค่
ยินดี
ยินดี
ะ
ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
ด้วยนะครับ พี่รู้ว่าในใจน้องต้องการมากกว่านั้นนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นิดนึงถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
ชิดๆได้เลยครับ
ครับ
ตรงกลางเลยครับพี่ทอมครับ
ขยับซ้ายใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับ เราไม่เป้นะครับ1 2 3ฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับ
ะ
ตอนนี้ได้ครบหรือยังครับมาสัมภาษณ์ด้านข้างที่หนึ่งครับ ได้ครบแล้วนะครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้โชคดีที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ 10ท่านปรบมือมาเลยฮะ
10 ท่านค่ะ มาเลยค่ะมาด้านนี้ก่อนเลยค่ะมาด้านนี้ก่อนเลยค่ะมาด้านนี้ก่อนเลยค่ะด้านนี้5คน
แบบทุกคนพุ่งตรงมาหาพี่ทอมทุกคนเลย
ด้านนี้5 คน ด้านนี้5
ได้
น่ากลัว
คน
ครับสวัสดีครับ
มาก โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทอม คนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ทุเรียน
อ๋อเหรอฮะ
มาขอยืนด้านข้างเพื่อชมทุเรียน
ได้เลยยินดี
ค่ะมาเลยค่ะ
เด็กๆกระเถิบตรงกลางหน่อยครับ อันนี้คือคัดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่ทอมมอบทีละคนเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณ
โอเค
10 ท่านเป็นผู้โชคดีอันนี้เป็น Limited Edition ด้วยนะบอกได้เลยกระเป๋าใบนี้มีลายเซ็นด้วย
กระเป๋า FCUK ครับออกเสียงให้ถูก
พูดดีๆค่ะ
French Connection พร้อมลายเซ็นของพี่ทอม
ใช่แล้วนะคะอันนี้
ยิ่งอยู่ยิ่งฮอตน้องคนนี้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
จากตอนแรกที่มากับเราทุกๆครั้งแฟนคลับก็เหนียวแน่นทุกๆครั้งไม่มีแรงตกเลยจริงๆใช่
เพิ่มทุกปีแฟนคลับก็น่ารักขึ้นเรื่อยๆด้วย
อีกหน่อยเราจะต่อสะพานไปทางด้านนู้นแล้วค่ะ
และที่สำคัญนะครับวันนี้นะแฟนคลับต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับที่น่ารักเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวครบทุกคนแล้วพี่ทอมตรงกลางโบสถ์กลางเลยครับ
เรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปเลยค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันนิดหนึ่ง มา
เดี๋ยวขยับใกล้ๆได้เลยนะคะ
กติกาในการถ่ายภาพรอบนี้ต้องทำท่าที่ตะมุตะมิให้มากกว่าหน้ากากทุเรียนของเรา
เหรอ
เอางั้นเหรอฮะ
เอางั้นเลยฮะพร้อมนะฮะ
ค่ะ
1 2 3 ครับ
1 2 3
ทำไงลูก
น้องคนกลางตะมุตะมิสุดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะคะขอบคุณที่ร่วมสนุกกันมากๆเลย
ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับน่ารักมากครับ พี่ทอมน่ารักเสมอครับโอ้ นอกเหนือจากนี้คุณดีไซน์
ค่ะ
ยังมีท่านผู้บริหารใจดีที่เป็นแฟนคลับของพี่ทอมเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับ
ครับได้ครับ
ใช่ครับ
พี่ทอมด้วยนะคะตอนนี้ขอ่เรียนเชิญผู้บริหารของเราค่ะคุณสิริพรตั้งใจรักการดีค่ะผู้ช่วยรองกรรมการผู้จัดการบริษัทอิออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นมามอบของที่ระลึกแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ
ใช ครับผม สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็แฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับสำหรับคุณทอม Room39 ด้านข้างนี่คือฮัมเพลงตลอดเวลานะครับ
ค่ะ <laughs> นั่งดีดนิ้วด้วยนะ
ขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดนึงครับ
เหยียบซ้ายนะคะ
โอเคครับ1 2 3ครับ ตามอัพนะครับตอนนี้เหงือกแห้งนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสิริพรตั้งใจรักกันดีด้วยค่ะ
พี่ทอมครับตอนนี้นะครับไหนๆก็มาแล้วแฟนคลับครับกระเถิบมาด้านหน้าเพราะนี่คือโอกาสสำคัญครับเราต้องวีฟี่ก่อนไปด้วยใช่ไหม
มาวีฟี่กัน
ไม่ขึ้น กระเถิบมา
กระเถิบมาด้านหน้าค่ะแค่เฉพาะพื้นที่สีน้ำเงินพอเนาะ
กระเถิบมาเลยครับโอเค โอเคครับ
ขยับมาเลยค่ะ
เซลฟี่ใช่ไหมครับ
เป็นวีฟี่ครับ
วีฟี่ด้านหลัง
เดี๋ยวเราจะถ่ายด้วยกันทุกคนพี่ทอมหันหลังนะ
อ่า
พี่ทอมหันหลังเลย
ครับแล้วมองด้านบนพี่ตากล้องเชิญเลยครับมาเลยครับ
ค่ะ ทุกคนโพสเต็มที่นะคะตะมูตะมีให้ที่สุด
เอาเป็นว่าโอ้พี่ทอมก็ใช้โอกาสที่ดีนะครับ
ค่ะเดี๋ยว
แหมใกล้ชิดแฟนคลับด้วย ลมอยู่ตรงนั้นละเธอ
แล้วฉันจะวีฟี่ด้วยได้ไหมเนี่ย
มาเลยฮะ
โทษนะคะ ขออนุญาต
โอ้โห เลือกหน้ากันเองนะครับ พร้อมนะครับมองกล้องนะครับ นับ1 2 3ตากล้องยิ้มเลยนะครับ1 2 3
เอาใหม่นะครับ
อีกรูปครับ
เมื่อกี้ตากล้องกระพริบตาครับผม
เห็นยังไง
น่ารักตรงนี้
เอาไม่ใช่เหรอฮะ เอาเฮนะครับผม
พี่ทอมนับเลยครับ
1 2 3เฮ
เย้
โอเคครับ
โอเคนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
มาครับก่อนจากไป
เชื่อว่าเห็นทุกคน
พี่ทอมครับฝากผลงานหน่อยครับดูแลพิธีกรหญิงผมด้วยครับ
ฉันทุลักทุเลมากฉันพูดจริง
ฝากผลงานหน่อยเร็ว
ก็ ครับผม
ๆค่ะ
ก็ฝากผลงานเพลงล่าสุดของ Room 39 ด้วยนะครับ เป็นทุกอย่างครับผม
ครับ
แล้วก็ยังมี cover ออกมาเรื่อยๆนะครับ ใน Channel YouTube Tom Room 39 ครับผม แล้วก็อย่าลืมไป
ค่ะ
follow IG แล้วก็แฟนเพจของ Tom Room 39 ด้วยนะครับ
ชื่อว่าอะไรครับพี่ทอม
Tom Room 39 Fan Page ครับ Facebook แล้วก็ IG ก็ tom_reckless ครับ
เอาละครับ
พวกเราสัญญาว่าจะให้กำลังใจคุณทอมตลอดไปไหมคะ น่ารักที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้ารักผู้ชายที่ตะมุตะมิคนนี้นะครับขอเสียงประมือให้กับเขาอีกหนึ่งครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณทอมรูม 39ด้วยนะคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารัก
ับโอ้โห
ครับขอบคุณครับ
มากขอบคุณค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวทุกคนเดินตามกลิ่นทุเรียนไปเลย